สอบถามหนึ่งข้อครับ ถ้าเราจะเก็บให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันดอลลาร์ เราจะต้องออกหลักเท่าไหร่ต่อไม้ครับ อย่างนี้ครับ อันนี้คือการวางเป้าหมายว่าอยากได้สัปดาห์ละพันห้าถึงสองพันแต่ผมจะแนะนำแบบนี้ครับพี่ เวลาพี่ตั้งเป้าหมายพี่ตั้งเลขถ้วนๆก่อน จะพันห้าก็พันห้าจะสองพันก็สองพันและเดี๋ยวเวลาเราทำจริงมันจะถึงไม่ถึงอีกข้อหนึ่งแต่พอเราตั้งแบบมี range มี range เฮ้ยพันห้าถึงสองพันกำลังดีพอมันถึงพันห้าเราก็ว่าเฮ้ยเราก็ถึงเป้าหมายแล้วนี่นะแล้วพี่จะเขียนสองพันมาทำไมถูกไหมฉะนั้นเวลาตั้งเป้าหมายผมขอให้เลขถ้วนๆก่อนแล้วเดี๋ยวทำจริงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่ามันถึงหรือมันได้เท่าไหร่หรือพอใจเท่าไหร่นะครับแต่ขอเลขถ้วนๆก่อนอุ๊ยใครที่ดูในซูมหน้าผมไปปิดตัวของสวิงไหมเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งเห็นอ่ะโอเคให้คิดแบบนี้ครับประเด็นก็คือว่าถ้าเราเป็นสัปดาห์เนี่ยเราตั้งเป้าเป็นสัปดาห์เป็นอาทิตย์เนาะอาทิตย์ละพันห้าถึงสองพันเราไม่ได้ตั้งเป้าเป็นวันแปลว่าอะไรในมุมของพี่จอนตรงเนี้ยเราสามารถหาจุดเข้าเทรดใน time frame ใหญ่แล้วรันระยะได้ไปดูแท่งแท่ง week แล้วกันเราก็จะไปเทรดเป็น week ใช่ไหมมาเทรดเป็น week เรา week หนึ่งมีกี่แท่งครับมีเจ็ดแท่ง day มีเจ็ดแท่ง day แปลว่าเราอาจจะหาจุดจุดเข้าใน time frame ใหญ่แล้วรันระยะอ่า key ก็คือสามารถถือข้ามวันได้ไม่ได้เป็น day trade แต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าคุยกับผมว่าถ้าตั้งเป็น day trade คุยกับผมว่าถ้าตั้งเป็น day trade อย่างเงี้ยผมจะให้ตั้งเป้าหมายในวันเป็นจุดแล้วควรออกหลอตเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับว่าพี่จอนจะรันระยะได้ไกลขนาดไหนถ้าสมมุติว่าต่อตรงนี้มันควรจะต้องรู้สถิติตัวเองนะตรงนี้มันควรจะรู้ต้องรู้สถิติตัวเองว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราสามารถเล่นแบบ swing trade แบบเก่งๆแบบได้บ่อยที่แบบอย่างมันจะมีสถิติเลยก็คืออย่างผมอ่ะจะเก็บประมาณพันจุดบวกลบอันนี้ผมรู้สถิติตัวเองแต่ถ้าเป็นช่วงเนี้ยบอกตรงๆเลยว่าพันถึงสามพันอ่ะปล่อยปล่อยแป๊บเดียวไปสามพันแล้วสบายๆเพราะมันวิ่งแรงแต่เราเอาขอเป็นสถิติที่เป็นกราฟปกติก่อนไม่เอากราฟพิเศษช่วงนี้เป็นกราฟพิเศษเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ด้วยแปลว่าสถิติมันเริ่มเปลี่ยนทีนี้ถ้าสมมุติว่าพี่จอนผมขอตั้งตะกลมๆไปที่ สองพัน เหรียญเลยแล้วกัน สองพัน เหรียญเนี่ยถ้าเก็บทั้ง week นะเก็บขอแค่พันจุดนะพี่จอนต้องออกหลอตเท่าไหร่ครับถ้าเก็บพันจุดแล้วอยากได้ สองพัน เหรียญต้องออกหลอตเท่าไหร่ครับอ่ะเป้าเป้าอันนี้เป็น case study ด้วยเนาะสมมุติว่าตั้งเป้าไว้ที่ สองพัน ดอลลาร์ per week ถูกต้องครับ lot size lot size lot size ยังคงเป็นอะไรเอ่ย เราต้องมาดูว่าเราจะ run กี่จุด เก็บจุดแล้วกัน อ่ะผมให้เขียนเป็น point นะครับ เป็น point ว่าเราจะเก็บกี่จุดใน week หนึ่ง สมมุติว่าเก็บแบบตาสีตาสาไปได้แน่ๆพันจุด สบายๆนะ week ละพันจุด วันหนึ่งตกวันละสองร้อยสบายๆเลยแบบช่วงนี้ lot size ที่ต้องออกคือสองหลอตถูกไหมครับ แล้วทุนในการออก ต้องมีเท่าไหร่ครับ สมมุติว่าหารหมื่นตาม mm สากล ทุนที่จะต้องใช้เทรดคือ นี่ครับ สองหมื่นเหรียญ อันนี้ไปสบายๆ ง่ายๆ ไม่ overtrade แต่บอก อู้หู ทุนมันเยอะไปโค้ชมันมีความเสี่ยงเยอะ ทุนมันเยอะเกินไป งั้นผมไปเพิ่ม point ในการเก็บได้ไหมพันจุดผมรู้สึกว่า ผมเข้าวันเดียวผมก็ได้แล้วพันจุดถือสองวันก็ได้แล้วพันจุด ฉะนั้นผมขอไปเป็นซักเก็บสักห้าพันจุด วันละพันจุดได้ไหม เยอะไปสำหรับมือใหม่ แต่ช่วงนี้น่าจะได้นะ เพราะกราฟมันวิ่งแรง อ่ะ ผมเอาห้าพันจุดกลมๆห้าพันจุดเนี่ยต้องออกหลอตเท่าไหร่ครับ ถึงจะได้สองพันเหรียญอ้าวทุกคนช่วยกันคิดหน่อย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่สิ ถูกต้องครับ ออก สองจุดสี่ ครับ พี่จอนตอบถูกครับ ก็เอา ศูนย์จุดสี่ คูณ ห้าพัน อ่ะ ศูนย์จุดสี่ คูณด้วย ห้าพัน ก็จะได้กำไรสอง อุ๊ย ถ้าออกเก็บ ห้าพัน จุด ออก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ทุนที่เหมาะสมคือถ้าหารหมื่นทั่วไปไม่ได้ extreme มาก ไม่ได้รุนแรงมาก ก็คือเท่าไหร่ครับ สี่พัน เหรียญ แบบนี้พอเป็นไปได้ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะได้กำไร สองพัน เหรียญ เก็บ point เอาเฉลี่ยวันละพัน point เท่ากับ อ่า วงเล็บให้ วันละพัน เพราะว่าช่วงนี้ถ้าถูกทางมันไปได้เกิน หรือเก็บไม้ละห้าร้อยสองไม้ก็ได้ ต่อวัน อ่าโอเคครับ ผมคำนวณให้แบบนี้ จริง ๆ ทุกคนอ่ะต้องคำนวณภาพนี้เป็นในการเป็นเทรดเดอร์ เพราะคุณจะรู้ว่าคุณควรจะออกหลอตเท่าไหร่เก็บจุดเท่าไหร่ แล้วมันจะไปถึงเป้าคุณแบบไหน บวกบวกลบลบวันนี้ขอให้มันไปที่พันจุดได้ไหมได้นะครับ ช่วงนี้ทำได้ถูกขอให้ถูกทางแหละ ถูกทางถือ run ได้จบไปได้แน่นอน พอได้ไอเดียไหมครับ อันนี้พี่จอนฉะนั้น keyword ของของอันนี้ ไม่ใช่แค่ทุน ไม่ใช่แค่ lot size แต่ keyword ที่ทุกคนต้องโฟกัสในการทำคือ point ครับ คุณจะเก็บได้กี่ point ในหนึ่ง week แค่นั้นเอง lot size เป็นเรื่องของการคำนวณแต่แรกกับความเสี่ยงกับทุน แต่ประเด็นของเทคนิคทั้งหมด ภาพนี้อยู่ที่ point ที่เก็บนะครับ บวกบวกลบลบอะไรไม่รู้วันหนึ่งจบที่พันหนึ่งได้ แต่ถ้าวันนี้มันไปสองพันพรุ่งนี้ก็โฟกัสเหมือนเดิมพันจุด แต่ถ้ามันไปได้เกินก็เก็บ แล้วใน week นั้นสมมุติว่าจันทร์อังคารพุธมันได้สองพันเหรียญอะได้ห้าพันจุดตั้งแต่วันพุธอย่างเงี้ยพฤหัสศุกร์ผมแนะนำนะ หยุดเลย หยุดเลย หยุดเทรดเลย ไปทำอะไรก็ได้ ไปพักผ่อนไปอะไรก็ได้ เพราะถ้ายังมั่นใจหูฉันทำมาได้เกินแล้วพฤหัสศุกร์ใส่ต่อเผลอๆประมาทไม่เข้าตามแผนอยากได้อีกโลภคิดว่าฉันเก่งแล้ว เริ่มที่จะเขาเรียกว่าเริ่มที่จะเกิดความโลภขึ้นมา เริ่มที่จะเทรดด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล เรามักจะไปคืนตลาดกันวันวันศุกร์ที่เขาเรียกว่าศุกร์หรรษาเห็นไหมอ่าฉะนั้นภาพนี้ครับ อยากได้เท่าไหร่ให้ดู point เป็นหลัก สมมุติว่าสถิติตัวเองเนี่ยเก็บได้วันละห้าร้อยจุด เราก็ต้องมาหารแล้วอ่ะสมมุติว่าเก็บได้วันละห้าร้อยจุด สัปดาห์หนึ่งคือสองพันห้าร้อยจุด แล้วอยากได้สองพันเหรียญอ่าแบบอันนี้แบบสถิติเดิมนะ แบบง่ายๆ วันละห้าร้อยตรงนี้ต้องออกหลอตเท่าไหร่ครับโอ้ยอ่ะช่วยกันคิดหน่อย ต้องออกหลอตเท่าไหร่ถึงจะได้สองพันห้าโอ้ยผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้แบบให้ทุกคนแบบ ช่วยคิดจะได้คิดนะ เพราะว่าผมคิดไม่ทัน <laughs> ผมเลยให้ทุกคนคิดเราเล่นเราเล่นนะครับอ่ะออกหลอตเท่าไหร่ครับถึงได้สองพันห้าเอาสองพันห้าหารกับเป้า จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด อ่ะ ศูนย์จุดแปด ได้ไหมทุกคนช่วยคิดถูกไหม สองพันห้า คูณ ศูนย์จุดแปด ได้ สองพัน เหรียญใช่ครับถูกต้องครับขอบคุณพี่หนุ่มครับอ่าจริงๆก็เมื่อกี้ก็คือจาก point แบบเท่าไหร่นะ ห้าพัน ลดลงมาครึ่งหนึ่งก็ต้องคูณ lot size ไปอีกครึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดแปด ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ ถูกไหมเนี่ย ถูกปะ ถูกไหม จาก ศูนย์จุดสี่ ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ หารด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญครับ ถึงจะกด ศูนย์จุดแปด แบบปลอดภัย แต่ถ้าช่วงนี้หาร สองพัน นะ หรือหารผมผมเองผมจะเทรดผมจะหารอยู่ประมาณ สองพัน นะ หารพันมันจะ extreme มาก ช่วงนี้คือแบบ สะบัดแรงมาก เผลอๆแบบตั้ง เอส แอล สามร้อย สะบัดไป ห้าร้อย อย่างเงี้ยสะบัดแรงมากนะครับ มีนะมีบางจังหวะ ฉะนั้นผมจะหารอยู่ สองพัน แต่ถ้าทุกคนไม่อยากหารหมื่นนะใช้ทุนเยอะไปอ่ะ ศูนย์จุดแปด ก็ลอง เอา ศูนย์จุดแปด ถ้าหารหมื่น ถ้าหารหมื่นมันจะอยู่ แปดพัน เนาะ ถ้าหาร สามพัน ก็จะอยู่ทุนแค่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ก็กดได้ แปลว่าแปลว่าผมแนะนำเลยนะ ถ้า ศูนย์จุดแปด นะ ทุนควรจะอยู่ที่อยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน ถึง ห้าพัน เหรียญ อันนี้แนะนำแบบปลอดภัยหน่อย นี่คือหาร ห้าพัน นะครับ หาร ห้าพัน ถ้าหารหมื่นก็ต้องเป็น แปดพัน เหรียญอย่างเงี้ย อันเนี้ยได้ และเก็บไว้แค่วันละ ห้าร้อย จุดสบายๆ ได้นะครับ หักลบแล้วขอให้มันบวก ห้าร้อย จุดทุกวันอ่ะ อันไหนมันไปเกินช่างมัน เห็นไหม อันเนี้ยเป็นเป้าหมายที่จะได้สัปดาห์ละประมาณ สองพัน เหรียญเนาะ นะครับ โอเค อ่ะ ตอบคำถามพี่จอนนะครับ ก็หลายๆคนอยู่ก็คงได้ไอเดียด้วยว่าบางทีแบบเฮ้ยเราจะเพิ่มทุนจะเพิ่ม รายได้เข้าไปยังไงให้มันแบบเติบพอร์ตเติบโตหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีอยู่สองอย่างครับ เวลาอยากได้กำไรเยอะขึ้น เวลาอยากได้แบบพอร์ตเติบโตเยอะขึ้น หนึ่ง เพิ่มระยะที่เก็บหรือเก็บ point ต่อวันต่อครั้งต่อเดือนอะไรก็ว่าไป สอง เพิ่ม lot size ที่เทรดเพิ่มความเสี่ยงต้องเพิ่มทุนด้วย มีสองอย่างนะครับ อยากได้กำไรเยอะ ก็คือเพิ่ม lot size กับเพิ่มทุนนะครับ ลองเก็บพันจุดอะลองเก็บพันจุดเหมือนกันระหว่างกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับ สิบ เหรียญ แต่กดหนึ่งหลอดได้ หนึ่งพัน เหรียญ วิเคราะห์กราฟเหมือนกันทำงานเท่ากัน เฝ้ากราฟเหมือนกันจุดเข้าเดียวกัน แต่รายได้ต่างกันเพราะกดหลอดต่างกัน แล้วกดหลอดต่างกันก็ต้องใช้ทุนต่างกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่เก่งแล้ว lot size มันจะโตได้จากเงินทุนและความมั่นใจของคุณ แล้ว point ที่เก็บมันจะเยอะขึ้นก็จากความสามารถด้านเทคนิคด้านจิตใจของคุณด้วย ฉะนั้นทุกคนฝึกกราฟเทคนิค ฝึกจิตใจทำสมาธิ ฝึกการ Money Management ฝึกการยอมแพ้ให้เป็น พวกนี้จะโตขึ้นทั้งหมดครับ อันนี้โอเคไหม อ้าว ใคร get ไอเดีย topic นี้ผมถือว่าดีมากเลยนะ พิมพ์ เก้าเก้าเก้า ให้หน่อยครับ ขอบคุณพี่จอนมากเลยสำหรับคำถาม